Ultraformer MMFU Micro and Macro Focus Ultrasound นวัตกรรมสุดล้ำของการยกกระชับปรับรูปหน้า ลดริ้วรอย เจ็บน้อย ไม่ต้องผ่าตัดและไม่ต้องพักฟื้น เหมาะสำหรับคนที่ใบหน้าลำคอหย่อนคล้อย สลายเหนียง ร่องแก้มลึก คิ้วตก หนังตาตก ต้องการปรับรูปหน้าให้เรียว ไม่ทำให้เกิดบาดแผลบวมช้ำ เจ็บเล็กน้อยขณะทำ Ultraformer MMFU สามารถส่งคลื่นอัลตราซาวด์ลงไปสู่ชั้นผิวได้กว้างกว่า สม่ำเสมอกว่า และส่งพลังงานไปใน สาม ชั้นผิว ได้แก่ หัว หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตร เข้าถึงชั้นหนังแท้ ช่วยเรื่องการลดเลือนริ้วรอย หัว สามจุดศูนย์ มิลลิเมตร เข้าถึงผิวชั้นกลาง ช่วยลดไขมันและเซลลูไลท์ หัว สี่จุดห้า มิลลิเมตร เข้าถึงผิวชั้น SMAS ช่วยยกกระชับผิว กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใหม่ และนวัตกรรมใหม่ หัว สองจุดศูนย์ มิลลิเมตร เข้าถึงบริเวณเล็กๆ เช่น ร่องแก้ม มุมปาก ริ้วรอยรอบดวงตา ถุงใต้ตา ริ้วรอยที่หน้าผากที่ไม่มีในไฮฟูทั่วไป หลังการทำสามารถแต่งหน้าได้ปกติโดยไม่ต้องพักฟื้น และเห็นผลทันทีหลังทำ